กลับมาอีกครั้งกับการประมูลเครื่องออกกำลังกายแบรนด์ดัง ครั้งนี้เรามาพร้อมกับเครื่องออกกำลังกายแบรนด์ Technogym แบรนด์ดังระดับโลก เป็นเครื่องออกกำลังกายสไตล์ luxury จากโรงแรม 5 ดาว เดี๋ยวมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งตัวก่อนให้เหมาะสมกับการออกกำลังกายนะครับ นี่ครับแต่งตัวเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนเลยว่าสินค้าตัวแรกจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้กันก่อนเลยนี่ตามมา นี่ก็เป็น power rack นะครับเพื่อนๆ ก็จะมีช่องใส่เพจแล้วเพื่อนๆสามารถเอามานั่งมานอนใช่ไหมเพื่อนๆ แล้วก็เป็นยกดัมเบลได้ แล้วเขามีตัวนี้ด้วยครับ ตัวโหนตัวอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ มีบาร์โหนได้ สภาพยังใหม่นะครับเพื่อนๆ ยังดีอยู่เลย สวยๆเลยครับ ตัวนี้ก็เปิดไม่แพงเลยครับ เพียง 6,000 บาทเท่านั้น ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวจักรยานนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Technogym เขาสามารถปรับความหนืด มีตัวปรับซ้ายขวาแบบนี้นี่ มีตัววัดชีพจรครับเพื่อนๆ นี่ตัวนี้ก็จาก Technogym นะครับเพื่อนๆ เป็นตัวปั่นจักรยานเยี่ยมเลย มือหนึ่งมีแสนหมดเลยครับ นอกจากจักรยานที่เป็นแบบยืนปั่นนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีแบบนั่งถีบนี่แบบนี้เพื่อนๆนี่สามารถปรับระดับเบาะได้ หน้าจอเขายังดูดีอยู่เลย มือจงมือจับยังดีอยู่เลยครับตัวนี้ตำหนิก็เล็กน้อยครับ ก็เปิดเพียง 8,000 บาทเองครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็สามารถปรับระดับความหนืดได้นะครับ มีทั้งระดับ 1 ถึงระดับ 10 เลยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ เวลาเล่นก็คือนี่เราก็ใส่เท้าเข้าไปเลยอย่างเงี้ย ตัวนี้เราก็ดึง นี่ แล้วก็สาวกลับนี่ ยังดีอยู่เลยครับเพื่อนๆนี่ยังใหม่ยังใช้งานได้ดีเยี่ยมไปเลยครับส่วนตัวนี้นะครับเพื่อนๆเป็นเครื่องเดิน step นะครับเพื่อนๆจากแบรนด์ Technogym ของยังดียังสวยเลยครับเพื่อนๆนี่ยังใช้งานได้ปกตินะครับเนี่ยสามารถปรับได้ทั้งแบบเดินขึ้นหรือเดินลงเขานะครับเพื่อนๆทางต่างระดับตัวนี้สามารถมีฟังก์ชันปรับได้หมดเลยครับเพื่อนๆนี่ตัวนี้มีด้วยกันมา 2 ตัวนะครับราคาเปิดไม่แพงแน่นอนเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันครับส่วนตัวนี้นะครับเพื่อนๆเป็นลู่วิ่งจากแบรนด์ Technogym เหมือนกันนะครับสวยๆเลยครับราคามือหนึ่งอ่ะแสนกว่าบาทครับเพื่อนๆเป็นลู่วิ่งนะครับมีตัวปรับหลายฟังก์ชันเลยครับเพื่อนๆนี่มีตัวอนาล็อกจะปรับให้ speed ให้เร็วขึ้นก็ได้นะครับตัวนี้ลู่วิ่งแบบนี้เรามีเข้ามากันหลายตัวเลยครับเพื่อนๆนี่แล้วบอกก่อนเลยว่าเราเปิดถูกมาก ส่วนนี้เป็นเครื่องบริหารเอวนะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็มาจากแบรนด์ Technogym นะครับตัวนี้ก็หน้าจอแสดงผลเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับสภาพยังดียังใหม่ครับตัวนี้ราคามือหนึ่งก็เป็นแสนเหมือนกันครับใครก็รู้ว่า Technogym แพงมากๆแต่ร้านของเราอ่ะเปิดไม่แพงแน่นอน ตัวนี้ก็จะเป็นเดินวงรีของแบรนด์ Technogym นะครับเพื่อนๆหน้าจอแสดงผลเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับเพื่อนๆนี่มือหนึ่งเป็นแสนแน่นอนครับแต่ร้านเราอ่ะเปิดถูกมากเพียง 9,000 บาทเท่านั้น ส่วนตัวนี้นะครับเพื่อนๆจะเป็นตัวยืดเส้นนะครับเพื่อนๆเราก็โยกไปนี่กดตรงนี้ครับเพื่อนๆมันถึงจะเลื่อนได้แล้วเราก็ค้างไว้โดยการปล่อย ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องหน้าขานะครับเพื่อนๆขาทั้งหมดเลยได้ทุกส่วนเลยครับเพื่อนๆตัวนี้ก็เปิดไม่แพงแน่นอนเพียง 10,000 บาทเองครับตัวนี้ก็ตัวเป็นตัวยืดขานะครับเพื่อนๆจากแบรนด์ Technogym เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเล่นยังไงนี่ขายันอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยยันอย่างนี้เสร็จใช่ไหม ดึงปุ๊บตัวนี้ปล่อยปุ๊บจะล็อกไว้มันจะช่วยยืดขาเพื่อนๆมันจะช่วยทำให้เรายืดขาเนี่ยครับเพื่อนๆเนี่ยนี่เอาลงก็คือยกอย่างนี้ครับเพื่อนๆนี่ปึ๊บมันจะช่วยเรายกขาเนี่ยครับเพื่อนๆขาเราจะตึงเห็นนะครับเป็นตัวยืดขาสภาพยังดีครับยังดูใหม่อยู่เลยครับราคาเปิดไม่แพงแน่นอนเพียง 15,000 บาทเท่านั้นเอง และสินค้าที่เพื่อนๆเห็นไปยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเรายังมีสินค้าอีกเยอะแยะไปหมดเลย แล้วถ้าเพื่อนๆสนใจอยากดูสินค้าเพิ่มเติมเพียง add ไลน์ตรงนี้เลยครับ @furniture777 มือ2หรือทักแชท Facebook ก็ได้นะครับแล้วทักหาแอดมินเลยนะครับว่าจะเข้ากลุ่มประมูลยังไงแอดมินเราจะตอบทุกคอมเมนต์ทุกท่านเลยนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆยังไม่เข้าใจในการประมูลของเราสอบถามแอดมินได้เลยครับเพื่อนๆไม่ยากแน่นอน ตอนนี้ผมก็เหนื่อยมากแล้วเดี๋ยวผมไปก่อนดีกว่าขอบคุณครับ
ใครที่สนใจอยากที่จะเข้าร่วมประมูลกับทางร้าน เพียงสแกน QR Code เพื่อเข้ากลุ่มมารอได้เลยครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจสามารถทักแชทถามแอดมินได้เลย